ค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะเหมยได้รีวิวการทำทางเข้าบ้านนะคะโดยการทุบรั้วออก2ช่องนะคะแล้วก็วางท่อระบายน้ำนะคะในคลิปนี้ค่ะเหมยจะมานำเสนอเกี่ยวกับการ ไถที่แล้วก็ขุดบ่อส้วมนะคะโดยการที่เราจะนำรถแมคโฮค่ะมาไถที่ตรงที่เราจะปลูกบ้านนั่นเองค่ะ เมื่อเราวัดระยะบริเวณบ้านของเราแล้วว่าเราจะตั้งอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็ให้รถแมคโฮค่ะมาขุดบ่อส้วมนะคะตรงหลังบ้านของเราค่ะ ในส่วนที่เหมยจะขุดตรงนี้นะคะจะขุดลึกลงไปทั้งหมด2เมตรครึ่งค่ะ ในส่วนนี้ก็ได้ให้รถแมคโฮค่ะเขาได้ไถเศษกิ่งไม้แล้วก็ขุดตอไม้ออกไว้ด้วยนะคะใช้เวลาทั้งหมดนะคะ3ชั่วโมงในการขุดจากนั้นก็โทรสั่งท่อค่ะก็จะมีทั้งหมดทั้งท่อหน้าบ้านด้วยนะคะแล้วก็ท่อส้วมนะคะในบ่อส้วมของเหมยเนี่ยใช้ท่อทั้งหมด5ท่อด้วยกันนะคะความสูงของท่อเนี่ยก็คือสูง50เซน2เมตรครึ่งก็คือใช้ทั้งหมด5ท่อนะคะแล้วก็ ซื้อฝานะคะปิดท่อมา1ฝาค่ะรวมทั้งหมดก็จะเป็นราคาที่เหมยขึ้นไว้ต่อจากภาพนี้นะคะ เมื่อวางท่อเรียบร้อยแล้วค่ะรถแมคโฮเขาก็จะทำการกลบท่อนะคะให้เรียบร้อยเลยแล้วก็เกลี่ยดินทั้งหมดอะค่ะให้เสมอกันในจุดที่เราจะปลูกบ้านนั่นเองค่ะ ตามภาพที่เห็นเลยนะคะก็บริเวณนี้เขาก็จะเกลี่ยให้เรียบร้อยนะคะจริงๆแล้วดินที่สวนของเหมยเนี่ยมันจะสโลปลงข้างหลังนะคะในส่วนต่อไปเวลาที่เราจะปลูกบ้านค่ะเราก็จะต้องให้ช่างมาวัดอีกทีนึงนะคะเพราะว่าความสูงระดับพื้นบ้านไม่เท่ากันถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะ เสียค่าใช้จ่ายในการถมดินเพิ่มค่ะก็ต้องใช้ ความเชี่ยวชาญของช่างค่ะในการที่จะวางเสาแล้วก็วัดระดับน้ำนะคะให้เสาเท่ากันค่ะภาพนี้นะคะเหมยก็ถ่ายไว้นะคะก่อนที่จะไปขุดเสาเนี่ยประมาณ3เดือนนะคะ ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นหน้าฝนค่ะก็พอดีเลยที่ให้น้ำฝนนะคะได้กดดินให้แน่นขึ้นนะคะหลังจากนั้น3เดือนนะคะเหมยก็ได้ เดินทางไปที่ลำปางอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำการวัดระยะ ที่จะสร้างบ้านที่จะขุดหลุมนะคะ แปลนบ้านของเราค่ะก็เราจะทำง่ายๆเลยวัดด้วยกันเองนั่นแหละค่ะโดยวัดที่ความ กว้างนะคะที่6เมตรนะคะความยาวความกว้าง6เมตรนะคะแล้วเราก็ใช้เส้นเนี่ยค่ะตีแบบคร่าวๆค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ช่างแถวบ้านนะคะมาช่วยวัดระดับอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็พอช่างมาถึงเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการของเขานะคะในการวัดระดับน้ำที่จะขุด หลุมเสาอะนะคะว่าจะให้ขุดระยะเท่าไหร่ ความสูงของเสาเนี่ยจะให้สั่งแบบไหนนะคะ ก็ตามภาพเลย ภาพนี้ก็คือจะให้ช่างนะคะเขามาขุดหลุมนะคะ แล้วก็วัดเนี่ยค่ะระดับแนวที่เขาได้ตีกรอบไว้ค่ะ ในระหว่างที่กำลังจะสั่งซื้อเสาตามหน้ากว้างที่ช่างต้องการนะคะ ปรากฏว่ามีปัญหาคือทางร้านเนี่ยค่ะไม่มีสต็อกเสาแบบที่เราต้องการ เพราะว่าทางร้านแนะนำว่าจริงๆแล้วเสาที่เขาใช้ด้วยกันเนี่ยก็คือเป็นหน้ากว้างเนี่ยค่ะ 6 นิ้วที่จะนิยมใช้กันที่ภาคเหนือนะคะ แต่ว่าหน้ากว้างที่ช่าง ของเหมยเนี่ยต้องการก็คือ 7 นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องสั่งหล่อเสาปูนใหม่นะคะ เสาปูนทางร้านเนี่ยเขาจะหล่อได้วันละ2ต้นนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 7 วันถึงจะได้เสาที่เหมยต้องการคือ 13 ต้นนะคะ คือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะไม่มีเวลาที่จะไปควบคุมงานนะคะ ก็ลอง พิจารณาดูก่อนว่าหรือลองโทรหาทางร้านดูก่อนว่าเราต้องการแบบนี้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการจัดทำเสา หรือว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่จะ ขุดหลุมนะคะ เพราะว่าอย่างเหมยเนี่ยแพลนของเหมยเนี่ยผิดไปหมดเลย ก็คือว่าเหมยลางานมาทั้งหมดเนี่ยอาทิตย์หนึ่งสรุปว่าไม่พอนะคะ เพราะว่าต้องรอ เสาที่หล่ออีกตั้ง 7 วัน ก็เลยต้องตีรถกลับกรุงเทพก่อนนะคะ เพื่อที่จะฝากงานให้ช่างค่ะ ดูแลในงานต่อไปก็คือให้ทางร้านนำเสาไปวาง แล้วก็ให้ช่างค่ะดำเนินการวางหลุมเสาต่อไปค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นราคานะคะที่เหมยได้ใช้จ่ายในการไป ทำบ้านครั้งนี้นะคะ ก็คือ ยังไม่รวมค่าแรงนะคะ ก็จะเป็นค่าอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ในส่วนเสานะคะที่จะลงหลุมก็จะใช้หน้ากว้างประมาณนี้ต้องให้กว้างกว่าความกว้างของเสาด้วยนะคะ แล้วก็ขุดให้เท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทปูนนะคะ เพื่อที่จะทับพื้นดินให้แน่นนะคะ แล้วก็นำเสาอะค่ะลงไปวางตามจุดที่เราขุดไว้อะนะคะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นภาพที่ช่างค่ะได้ทำการถ่ายไว้ให้เหมยอะนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้คือเราได้กลับจากกรุงเทพแล้วนะคะ ก็เรียบร้อยดีค่ะ ทั้งหมด 13 ต้นก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ก็ ที่เหมยต้องทำแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ มีทุนนะคะ ที่จะไปทำในครั้งเดียวเลย เราก็จะใช้งบประมาณที่เรามีค่ะ แล้วก็ไปทำครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็กลับมากรุงเทพเพื่อจะเก็บตังค์ไปทำอีกครั้งหน้าค่ะ ทยอยทำไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากจะทำบ้านแบบเหมยนะคะ ก็ลองศึกษาในคลิปนี้ดูก็ได้ค่ะมันจะได้ไม่หนักเราอะนะคะ แล้วก็เป็นในสิ่งที่เราต้องการด้วย เราต้องการแบบไหน เราก็ให้ช่างทำแบบนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องทำตามแพลนบ้านจัดสรรทั่วไปนะคะ ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทั้งประหยัดแล้วก็ถูกใจผู้อยู่ด้วยค่ะ หลังจากนี้ก็จะเป็นภาพนะคะถนนเส้นงาวไปหาลำปางนะคะ สวยงามมากค่ะ เหมยก็จะขอจบภาพนี้ด้วยถนนเส้นนี้นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ